สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่จะ นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่หรือว่าพระเกจิ วัตถุมงคลเครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ก็จะมานำเสนอมารีวิวนะครับ ให้กับทุกท่านได้รับชมกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานนะครับ ก็จะ พาทุกท่านนะครับมารับชมท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณอีกหนึ่งวัดที่ถือว่ากำลังร้อนแรงเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับกด เพื่อที่จะให้ มีการแจ้งเตือนเนาะเพราะว่าช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะมีการโพสต์นะครับโพสต์คลิปพระต่างๆนะครับหรือว่าโพสต์แบ่งปันพระต่างๆนั้นท่านใดที่กดถูกใจเอาไว้นะครับกดถูกใจช่องเอาไว้ ก็จะแจ้งเตือนเวลาท่านเปิด YouTube ขึ้นมามันก็จะมีขึ้นการแจ้งเตือนนะครับให้เห็นนะครับว่ามีการโพสต์พระเครื่องรุ่นนี้รุ่นนี้นะดังนั้นเพื่อที่จะได้มีการติดตามเนาะแล้วก็ได้มีการเห็นเรื่อยๆนะครับในการลงคลิปหรือว่าลง รูปพระเครื่องต่างๆ ก็จะได้ เห็นนะครับ ก็ให้กดถูกใจกดติดตามนะครับคำว่าติดตามไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับวันนี้นะครับก็จะนำทุกท่านนะมาชมนะครับท้าวเวสสุวรรณนะครับของหลวงพ่อทองสุทธสีโลนะครับวัดบ้านไร่อยู่ที่นครราชสีมานะครับ ท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ชื่อว่ารุ่น เศรษฐีจ้าวทรัพย์นะครับ ผมก็โพสต์เข้าไปในช่องสักระยะแล้วแหละนะครับก็เลยว่าถ้ามีโอกาสก็จะได้มาทำคลิปนะครับเพื่อที่จะแบ่งปันแล้วก็เผยแพร่บารมีของหลวงพ่อทองนะครับหลวงพ่อทองก็ถือว่าเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคูณนะครับท้าวเวสสุวรรณรุ่นนี้ก็ถือว่าสวยนะครับนี่ครับเป็นชุดกรรมการนะ ผมได้มาวันนี้ก็คือเป็นชุดกรรมการเลยชุดกรรมการที่จริงจะมี4องค์นะครับ4องค์นะครับสร้างจำนวน399 ชุดนะครับมาสร้างจำนวน399 ชุดก็จะมีเนื้อ2กษัตริย์ลงยาแดงนะครับเนื้อ2กษัตริย์ ลงยาส้มนะครับเนื้อ2กษัตริย์ลงยาดำและก็เนื้อ2กษัตริย์3กษัตริย์พ่นทรายวันนี้ผมได้มาแค่2จาก4องค์นี้นะครับผมได้มาแค่2นะครับนี่ครับ นี่เศรษฐีจ้าวทรัพย์นะครับได้มาแค่2นะ นี่มีแค่ลงยาดำนะลงยาดำคือองค์นี้ตามที่โชว์นะครับ กับ กับลงยาอะไรเนาะเช่ามา กับลงยาแดงนี่จะเป็นองค์ใหญ่เลยนะครับองค์โชว์เลยสีดำกับสีแดงนะวันนี้ที่เอามาให้ชมกันนะครับซึ่งชุดกรรมการจะมีทั้งหมด4องค์แต่ว่าผมก็ไปเช่าต่อมานะไม่ได้จองไม่ได้อะไรหรอกนะครับก็เห็นว่าสวยดีแล้วก็ราคาไม่ค่อยแรงนะคนไหนที่ชอบ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็แบบราคาที่ไม่ค่อยแรงมากนะครับสำหรับแนะนำรุ่นนี้เลยนะครับเศรษฐีจ้าวทรัพย์นะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าทั้งเป็นเศรษฐีเนาะแล้วก็เป็นเจ้าทรัพย์ด้วยเดี๋ยวเรามาดูทีละองค์กันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูทีละองค์องค์แรกเนาะลงยาแดง นี่เลยนะครับ พร้อมกล่องนะครับมีครับกล่องจะเป็นเดี๋ยวให้ดูกล่องด้วย นะครับตั้งแต่เริ่มแรกเลยนี่นะครับกล่องจะเป็นออกสีโทนแดงๆตัวนี้นะครับนี่ใช้ยี่ห้อนี้นะของแท้ จะใช้ยี่ห้อนี้นะครับ น่าจะยังไม่มีปลอมหรอกพี่นะ แต่ว่าพระก็เพิ่งน่าจะเพิ่งออกครับปี64แล้วนี่แหละนะครับเศรษฐีจ้าวทรัพย์นะครับนี่เลยนะครับท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อทองนะ นี่ด้านในนะครับอันนี้เป็นชุดกรรมการแต่เป็นองค์ที่เป็นลงยาแดงแต่ ซูมเนาะสวยนะ พุทธศิลป์ของ รุ่นนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ สวยๆเลยนี่เลยนะครับลงยาแดง ตัดสีทองทองเลยนะครับสีเป็นแบบนี้นะครับ นี่เลยนะครับยักษ์นะครับ พุทธศิลป์ก็ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะนี่ให้ดูสวยๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับลงยาแดงนะชุดกรรมการนะครับ นี่เลยนะครับ ตรงหูห่วงจะมียันอีกนะครับจะลงยันนะครับหรือโค้ดนะ เป็นยัน นี่ครับตรงหูห่วงนะครับ ด้านหลังนะเรามาดูด้านหลังกันนี่ด้านหลังของท้าวเวสรุ่นนี้จะเป็นช้างนะครับนะ ช้างสามเศียรเนาะ มีพญานาคด้วยนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดกอไก่นะ จะมีโค้ดกอไก่ซีนยังเดิมๆนะครับซีนตรงซีนยังเดิมๆ เดี๋ยวผมซูมอีกนิดนึงนะครับ นี่ครับกอไก่นะ ตรงนี้เนาะ จะมีเหมือนองค์เทวดาเนาะ นะครับอยู่บนหัวช้างแล้วก็มีพญานาคมี ราหูข้างล่างนะครับราหูจะอยู่ข้างล่าง มีพญานาคนะครับ นี่นะครับมี หมายเลขนะครับหมายเลขจะตอกตรงนี้นะครับหมายเลข15นะโอ้โหเลขต้นๆเลยนะ เลข15นะครับตรงนี้นะครับหลวงพ่อทองนะครับวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมานะครับกอไก่นี่น่าจะมาจากคำว่ากรรมการนะ นี่เลยนะครับสวยๆนะ นี่เลยนะครับเป็นช้างนะตัวนี้ใครที่ถูกโฉลกนะครับช้างพญานาคมี ราหูด้วยนะครับราหูจะอยู่ข้างล่างนะครับ โอ้โหนี่นะครับชุดกรรมการตัวนี้เป็นองค์ลงยาแดงราคาก็หลักร้อยนะครับ อยู่ในราคาหลักร้อยนะรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับเศรษฐีจ้าวทรัพย์นะครับเดี๋ยวเรามาดูอีก หนึ่งองค์นะครับอันนี้จะเป็นลงยาดำเนาะ เนื้อสองกษัตริย์เหมือนกันแต่ว่าเป็นองค์ลงยาดำนะครับก็ ใครชอบเข้มๆเนาะใครที่ชอบเข้มๆนะครับ นี่ไปเลี่ยมนะขึ้นคอนี่สวยมากเลยนะครับสีสวยนะ การงานพุทธศิลป์ของทีมนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลัง ต่อโค้ดกรรมการเหมือนกันแต่ว่าจะต่อคนละตำแหน่งเนาะ จะต่อคนละตำแหน่งเมื่อกี้กอไก่จะอยู่ช่วงนี้อันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเป็นลงยาดำเนาะ นี่นะครับกอไก่จะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ จะอยู่ด้านล่างนิดนึงครับก็มีช้างมีเทวดาเหมือนกันนะครับหมายเลขเดียวกันนะครับเป็นชุดเดียวกันเนาะหมายเลข15นะครับที่จริงต้องมี4องค์เนาะชุดนี้นะครับหมายเลข15แต่ว่าผมได้มาแค่2นะ อันนี้ชอบสีดำกับสี แดงนะครับได้มาแค่2องค์นะครับก็ราคาไม่ค่อยแรงมากนะครับสำหรับ รุ่นนี้ก็ถือว่า น่าเช่าหานะคนที่มีทุนไม่ค่อยเยอะแล้วก็หลักร้อยต้นๆนะครับแบบนี้นะครับก็เช่าหาได้สบายใจนะครับสำหรับ ท้าวเวสสุวรรณของ หลวงพ่อทองสุทธสีโลนะมีแค่2องค์นะผมได้มาแค่2นะ ดังนั้นท่านใดสนใจเช่าหาก็ แบ่งปันนะครับราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆนะครับตรงนี้นะครับไม่แรงมากนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะ นี้ก็มีรุ่นอื่นๆมาให้ชมด้วยนะครับมีรุ่นอื่นๆมาให้ชมด้วยนะครับอาจจะเป็นเกจิอื่นบ้างนะครับมา วันนี้ก็ทั้งท้าวเวสสุวรรณช่วงนี้ก็มาแรงเลยนะท้าวเวสสุวรรณช่วงนี้ก็มาแรงเลย อันนี้เป็นของหลวงปู่บุญมาเนาะน่าจะเป็นทีมเดียวกันเนาะผมดูลักษณะกล่องดูอะไรเนี่ย เป็นกล่องน่าจะเป็นทีมผู้สร้างทีมเดียวกันแต่อันนี้เป็นของหลวงปู่บุญมานะ ก็จะแตกต่างเหลือองค์เดียวเหมือนกันหลวงปู่บุญมาราคาเดียวกันนะครับลงยาเขียวนะลงยาเขียวเหนียวซับเลยนะครับนี่ครับจะเป็นราหูนะของหลวงปู่บุญมาโชติธรรมโมนะครับ สำนักสงฆ์เขาแก้วทองนะตรงนี้ก็ใกล้ๆกันนะ กับโคราชนะ <laughs> นะครับนี่รุ่นบันดาลทรัพย์นะครับอันนี้จะเป็นของหลวงปู่บุญมาแต่น่าจะเป็น ทีมผู้สร้างทีมเดียวกันนะ อันนี้ก็กล่องก็คล้ายๆกันเลยนะครับส่วนมากทีมผู้สร้างทีมเดียวกันเขาจะใช้โรงงานเดียวกันนะครับเขาจะใช้ช่างแกะคนเดียวกัน อะไรประมาณนี้นะครับจึงทำให้หลายๆเกจินะครับหลายๆเกจินั้น มีตัวกล่องแต่ว่า ตัวเหรียญก็จะต่างกันอยู่นะตัวเหรียญก็จะต่างกันนะอันนี้ของหลวงปู่บุญมานะครับขวามือ จะเรียวเล็กกว่านะครับ นะ ก็มีของที่ไหนอีกมีวัดจุกเฌอเนาะ วัดจุกเฌอวัดจุกเฌอนี่มาแรงนะครับ ราคาแรงด้วย ของวัดจุกเฌอนี่จะมาแรงแล้วก็ราคาแรงอันนี้โอ้โหนะครับ อันนี้เป็น 2K นะเนื้อ2กษัตริย์เนาะของวัดจุกเฌอนี่ครับอันนี้เป็นของวัดจุกเฌอวันนี้เอามาแจมให้ชมกันด้วยนะครับวัดจุกเฌอ นะครับก็ลงยาเขียวนะ ลงยาเขียวเหมือนกันนะครับคนละทีมงานเนาะน่าจะเป็นคนละทีมงาน ของวัดจุกเฌอนะครับตัวนี้นะครับเผื่อใครสนใจแล้วก็จะมีของวัดจุฬามณีอีกเนาะที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละนะครับที่ลงคลิปชุดกรรมการไปแล้วแหละที่เป็น3องค์ใช่ไหมครับเหรียญจำปีของวัดจุฬามณีก็ตอนนี้เหลือแค่2นะไปแล้ว1นะครับ อันนี้ก็เผื่อใครสนใจแต่วัดจุฬามณีนี่ จะแรงนิดนึงกับวัดจุกเฌอเนี่ยนะ ราคาจะแรงนะครับ นะครับของวัดจุกเฌอกับวัดจุฬามณีราคาก็จะแรงขึ้นมานิดนึงนะครับเพราะว่า อันนี้คือเขาเป็นหลักๆของท้าวเวสอยู่แล้วนะครับส่วนมากเขาจะสร้างท้าวเวสส่วนหลวงพ่อทองนี่ก็จะมีทั้งเหรียญแล้วก็มีทั้ง วัตถุมงคลด้านอื่นด้วยนะครับมันจะเป็นวัวธนูนะครับหรือว่าอะไรต่างๆนะครับอันนี้วัดจุกเฌอนี่ก็สวยนะอันนี้กำลังมาแรง แซงทางโค้งเลยนะจุกเฌอนะหรือถ้าใครต้องการราคาเบาๆก็ มีของหลวง พ่อทองกับหลวงปู่บุญมานะครับวันนี้ก็เอามาแบ่งปันเนาะเอามาแบ่งปันนะครับรุ่นนี้นะครับวันนี้พระเอกให้เป็นรุ่นนี้เนาะ เศรษฐีจ้าวทรัพย์นะพระเอกของคลิปนี้นะครับเศรษฐีจ้าวทรัพย์มีลงยาแดงกับลงยาดำนะครับราคาหลักร้อยนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาหรือว่าแอดไลน์มาก็ได้นะครับเลือกได้เลยว่าจะเอาองค์ไหนนะครับหมายเลขต้นๆด้วยนะสร้าง399ชุดอันนี้เป็นหมายเลข15ทั้ง2องค์เลยนะครับดังนั้นก็ฝากติดตามนะครับคลิปของช่องพระเหรียญสายภูพานวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมคลิปของน้องในวันนี้ขอบคุณมากนะครับร่ำรวยร่ำรวยทุกคน ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ